เต็มตาพี่น้องป้าดที่ทู ใส่กันนะ
ได้เยอะบ่
ขนาดพวงเงิน
ได้คุณเห็นมันเขาเจ้ากลุ่มเอาอยู่ว่าเศร้า
โอ้ นี่
ตาที่พ่วงก็ได้หลายดิถ้าเบิ่งเฮ็ดอันนี้ค่ะต้นตอนซ้อนนซ้อน
ใส่ตุนเจ้า โอ
เฮ็ดปวกละเฮ็ดปวก้เขาตุนไหม
ยตุนคือได้เฮ็ดไง
จับขึ้นให้เพิ่นทายแน่
ป้าดที่ทู
อันทุ่มขายไงอุปุยปีแหม
บังเนี่ย โอ้ป้าได้หมู่หนึงเลยบ่
จ้า บ้าน
อีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงพี่น้อง เฮ็ดเพิงแล้วมึงนี่ เฮ็ดเพิงเขากำเบิ้งหัวน้ำกันนะตุน
จ้า
กินได้อยู่ด้วยนี่พี่น้อง
จ้าแซ่บ
แกงแซ่บแซ่บนะ
แขนอันตัน
จ้ะเฮ็ดเพิงอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดเพิงมันหลายหลายพี่น้อง เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง โอ้ เฮ็ดเพิงหวานตัวนี้ มาเก็บเห็ดพี่น้อง โอ้ยวังหันตกน้ำ ขามขวามาตกน้ำพี่น้องเอ้ย
ที่เฮ็ดไข่เดี๋ยว
ใส่ เฮ็ดอีหยังนี่คนคือบ่เอา ใส่ ปาดพี่น้อง
แมนเบิด นี่ นี่มุนมุนแมนเบิดเฮ็ดไข่
ปาดโธ่ มืออื่นเนาะ มืออื่นสิเต็มเลยพี่น้องนี่ตะกี้ นี่โพดโพดเถอะ บรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ดเนี่ยมื้อเช้าเด้อพี่น้อง ปาดมื้อนี่คือเมื่อยแต่พี่น้อง ข้ามน้ำบางหันเมื่อย เมื่อยแอ่แล่พี่น้อง เศร้างาบเศร้าเงยเลยบัด ป่านี่สิเป็นป่าเห็ดไข่เด้อพี่น้อง เห็ดปวกก็มีคือกันล่ะวะ แต่ว่า จังไดสิเห็นบูตา ตาคือบ่ปันไดเนาะพี่น้อง ใส่ล่ะ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย เพิ่นมารุ่นเพิ่นก็เห็นเอาเก็บเลยจ้ะ เก็บเลย
ไข่
ตาเพิ่นจับเห็ดมึงเนี่ยล่ะ
เฮ็ดไข่
มาน้ำกันนี่ล่ะพี่น้อง มันเห็ดไผเห็ดมันได้แนวมึงนี่ คันบ่แม่นเห็ดเฮาเฮาก็บ่พอดอกพี่น้อง โอ้ย ปีนขึ้น อันคล้องน้ำมึงหัน เมื่อยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาหาซอยเนี่ยพี่น้อง ผู้ตาดี ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ ไปน้ำซุ่มนมๆเขาตาดีบานี่ เขาก็เก็บเอาเก็บเอา เจ้าของก็ ไปจังสี่ละพี่น้องกันดอกบ่ใหญ่ซะแท้ก็บ่เห็น ต้องดอกบานเพอเวอร์ขาวๆใหญ่ๆผมจังเห็น อันนี้เป็นเห็ดไตเบีย ไปหาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปัดท่าพ่อก็จังสิทายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มักเก็บ คนมัก ไปแนวมักเข้าละเนาะพี่น้องมักแนวใดเฮาก็ไปแนวนั้นละบ่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นอันนี้เฮ็ดหยังพี่น้องพี่น้อง เฮ็ดอีหยังสมาดอกงามแต่พี่น้อง ปัดทิทู บักโม่บักแตง เฮ็ดหยังยวนนี่ เฮ็ดตะปูพี่น้อง เฮ็ดตะปูกินได้เด้นี่เนาะ กินได้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าคนบ่นิยมกินดอก เขาเอิ้นว่าเห็ดตะปูพี่น้อง เห็ดดินขาวพี่น้อง เห็ดดินขาว ดอกงามงาม แกงแซ่บได้พี่น้องเห็ดอันนี้ อันนี้เห็ดอัน เห็ดย่างพี่น้อง เห็ดย่างนี่คนบ่นิยมกิน คนบ่เอา อันนี้ก็หลายหลายคนบ่เอาพี่น้อง กินได้อยู่ เขาเจ้าว่ามันมันบ่แซ่บว่าซั่น เห็ดย่างเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดดินแดงดอก งามงามนี่ ดอกน้อยแต่ว่าก็ดอกงามพี่น้อง อันนี้ก็แกงแซ่บคือกัน โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เห็ดอัน เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้องดอกงามงาม เนี่ย ดอกงามงามพี่น้อง ปาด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 
ตะกู้เลยบอก
เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง ดอกงามงาม นี่เห็ดอีหยังพวกนี่
เฮ็ดเพิงตอง
โอ้ยพี่น้องล่ะ
แม่นบ่อันนี้บ่แม่น
โอ้ยเห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิง
เออเฮ็ดเพิงใหญ่เฮ็ดเพิงงามเฮ็ดเพิงหวาน
ปาดเห็ดเพิงหวานต้นนี้แม่ ปฏิโซพี่น้องเอ้ย
โอ้ตอนต้นแต่เฮ็ดเพิงหวานแหม
ตาอ่อนซ้อนตาอ่อนซ้อนพี่น้องมึงแหน่มึงแหน่เห็ดเพิงหวานต้นนี้แม่
น้อย
ดอกงามคักแต่พี่น้องเห็ดเพิงหยังนี่พี่น้อง เห็ดเพิงเห็ดเพิง โอ้ เห็ดเพิงหวานตัวนี้ เห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงหวานพี่น้องนี่ดอกตุ้มตูมนี่ก็มี อืม นี่ โอ้ยพี่น้องล่ะ งามคักแต่บางแหน่มึงเนี่ย เห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิง ออกอยู่ห่มกะย่อมพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ โอ้ยน้อมหลายหลาย
เก็บเอาแม่ยายหลีเก็บเอาแม่
หลายหลายจ้าหลายหลาย
หลายเอาบ่เบิดเอาเก็บเอามันหลาย
เดี๋ยว มึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องมันหลายมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้อง นี่ เห็ดหลายคักพี่น้องมึงเนี่ย
ไปย่อง
จ้ามันเกิดอยู่ห่มกะย่อมเด้อพี่น้องละ ปาดพี่น้องเนี่ย เอาพี่น้อง เอาคนบ่เอาเนาะนี่เนาะเขามาเคลียร์ถิ่มก็เจ้า ก็เจ้าว่ามันเห็ดไตเบียพี่น้องละตรงนี้กลุ่มเดียวตรงนี้
เอาเอาเอา หลาย
ตรงนี้พี่น้องกลุ่มเดียวได้นี่ตรงนี้ พี่น้อง เห็ดใส่เดือนเห็ดจูมเห็ดใส่เดือน นี่ลักษณะมันสิคือเห็ดละโงกพี่น้อง คันมันบ้านบานสิประมาณนี้เด้อพี่น้อง อันนี้เห็ดใส่เดือนบางคนก็เจ้าก็กินอยู่เด้ เห็ดใส่เดือนพี่น้อง พี่น้อง อันนี้เห็ดหยังกับพ่วงดอกแดงๆนี่พ่วง เห็ดหยังพ่วงดอกแดงๆนี่ ฮะ เห็ดแดงๆนี่เห็ดหยัง เห็ดหาดพี่น้องละลายหลาย เห็ดหาด กินได้อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าคนของบ่ค่อย คนบ่ค่อยกินละลายหลายพี่น้องละไง เต็มอยู่พี่น้อง พี่น้องพอเฮ็ดอันละโงกกำผ้าอยู่ดอกหนึ่ง แล้วบางเนี้ย เพิ่นเหลือหูเหลือตาคนพี่น้อง อยู่ผู้เดียวดอกงามงาม เฮ็ดละโงกพี่น้องเฮ็ดละโงกเหลือง เฮ็ดละโงกเหลืองเด้อพี่น้อง เฮ็ดแดงพี่น้อง
เห็ดปวกมาบงห้อยเขาเจ้าเอาไม่ใช่น้อม
เฮ็ดแดง เฮ็ดแดงพี่น้อง
ละ
ดอกบักงามเลย
สิมูใหญ่คักอยู่
เขาเห็นห้อยเขาเจ้าเอาเห็ดปวกพี่น้องทีมงานเฮาบ่เห็นดอกเขาเจ้าเอาไปแล้วจ้ะ
นั่นห้อยเอาละ หาจนอิดจนอ่อนเลยเหรอ
โอ้ยพี่น้อง เห็ดเพิงอันเขากำดอกกำลังงามงาม ดอกงามงามพี่น้องเห็ดเพิงเขากำ กินได้เด้อพี่น้อง เห็ดเพิงอีกแล้วพี่น้อง เห็ดเพิงมันหลายหลายพี่ เห็ดเพิงนี่หลายหลายพี่น้อง มื้อนี้มันแต่เห็ดเพิงเห็ดเพิงเขา เขาเจ้าเอิ้นเห็ดเพิงเขาเด้อพี่น้องเห็ดเพิง
เฮ็ดอีหยัง
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
ฮะ
นะ
เฮ็ดหยัง
เห็ดเพิงนี่
โอ้ยบ้ายแล้วเขาบอก
เห็ดเพิงพี่น้อง แต่ว่าไหว้แล้ว พี่น้อง งามกว่าแต่เห็ดดอกนี่ นี่ เห็ดแดงคือดอกงามแต่พี่น้อง
แซ่บย่านแต่มัน
ดอกงามคัก ดอกสีสมสีสวย
ว่ามันไผ่อยู่ของ
เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิงหน่อย เห็ดเพิงนี่กินได้เด้นี่
กินมันก็สิกิน เคยกินข่อยก็เอาอยู่แล้ว เออคันกินกันก็สิกินได้อยู่ได้เห็ด อันไหนข่อยบ่เคยกินมันแปลกๆมาแบบใหม่ข่อยก็บ่กล้า
เห็ดเพิงเขากำเบิ้งหัวน้ำกันนะต้น
จ้ะ จ้ะ
กินได้อยู่ได้นี่พี่น้อง
จ้ะแซ่บ
แกงแซ่บแซ่บนะ
แขนอันตัน
จ้ะเบิ้งกระตากัน พี่น้อง
จ้า
ผลงานเป็นตัดจังไดพี่น้องเป็นโพดบ่ มามือใดก็ได้ทุกมือเป็นตะมันคืออย่างใดพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
เฮ็ดอีหยังพี่น้อง สมาอากลากอยู่แต่เฮ็ดอีหยัง ปาดเห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดอีหยังสมาหลายค่ะกระดอกกระเดียเถปาดที่โท ว่าแม่นเห็ดปัว สิแม่นเห็ดไตเบื่อ โอ้ยเห็ดไตเบื่อออกคัก พี่น้อง ป้าดเป็นเห็ดอีหยังพี่น้อง ขาวจานพาน จ้ามันเห็ดอีหยังพ่วง หลายคักหลายแน่พี่น้อง แต่ว่าที่มันกินบ่ได้ดอกคือ คันเฮ็ดกินได้มันคือสิบ่ยั่งดอกที่ว่า พวง เอิ่นหาตะโม มีดกะเสียพี่น้อง เก็บเฮ็ดไปเก็บเฮ็ดมาถิ่มห่อนมีด ขาดทุนแล้วมือนี่
ตอนนี้ตอนนี้ยัง เร็วแล่แง่ฮึดแล่น ตัวนี้น่ะมา
ตัวใหญ่ปานใดพ่วง ใช่ ตัวเลี่ยนปะนะพี่น้องใส่ ใส่
นี่หลีมาทักมายืนอยู่หมองหนู
เห็นบ่
นี่หลีเห็นบ่นั่น
ใส่ นี่ โอ้วายตัวอีหยังบ่พี่น้อง พี่น้องเล่น เล่นวายตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เข้าป่าไปแล้ว โอ้ยเพิ่น ไปแบบซ่าๆดิพี่น้องมันเล่นแม่ไข่ ใส่ละ โอ้พุ่นพุ่น เข้าป่าไปแล้วพี่น้องเฮ็ดอีหยังล่ะพวง ปาดเฮ็ดกะหลายบางแน่พี่น้องบางแน่ข้าวออกลากอยู่
ขึ้นต้นไม้บ่
ฮะ
ข้ามขึ้นเงาไม้
โอ้ยกำลังขึ้นกำลังขึ้นต้นไม้ พุ่นบ่บ่ขึ้นพุ่น ปาดมาตัวใหญ่เถอะ อืม โอ้ยเห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงขึ้นหลายเถอะมือนี่ เห็ดเผิงหลายหลายพี่น้องมือนี่ เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงหลายหลายมือนี่พี่น้อง เอาเก็บมาพวง
ไข่พี่น้อง
เห็ดไข่ไงพี่น้อง
โอ้ยดอก
ปาดมาดอกงามแต่ซ้ำมาเอาติดไว้เนาะ
งามดอกแข็งจ้า
ใส่เบิ่งใกล้ๆกันพวง ยังไงพี่น้อง
เป็นไดจ้า
มึงเนี่ยมึงเนี่ยเห็ดไข่
ไข่ไง
ปาดที่โทมาดอกไงก็พี่น้อง
จีมันอยู่ที่ขา
เห็ดไข่โพเห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงแล้วมึงเนี่ย หลายหลายเห็ดเผิงมือนี่พี่น้องมีแต่เห็ดเผิง ตั้งทะเลทะเลอยู่ อีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิง เห็ดเผิงเขากำพะนะเพิ่นเอิญ หลายหลายพี่น้อง ดอกไม้ป่าคืองามแต่พี่น้อง ดอกไม้ป่าเห็ด ดอกขี้นอน งามข้างนอกพี่น้องนี่ ดอกไม้ป่า เห็ดแดงพี่น้องดอกงามงาม นี่โพ่น เหลือหูเหลือตาคนเนาะดอกงามงามพี่น้อง เต็มตาพี่น้องป้า
คนเบิ่งเขาเจ้าเที่ยหาเห็ดหออยู่นี่สี่ชั่วโมงแล้วมั้ง
ดที่ทู ใส่กันนะ
วายได้อยู่บ่ฮะ
ที่นี่หา
กันนะพวงเงิน
ได้เห็นมันเขาเจ้ากลุ่มเอาอยู่บ่เศร้า
โอ้ นี่
ตาที่พ่วงก็ได้หลายดิ
ถ้าเบิ่งเฮ็ดอันนี้ข่อยคนตอน
ใส่ตุนเจ้า
พ่วงเอาไปเฮ็ดงานไปพ่วง
ซ้อนซ้อน
โอ
เฮ็ดปวกละเฮ็ดปวก้ให้
ย
ตุนคือได้เฮ็ดไง
กินไหม จับขึ้นให้เพิ่นทายแน่
ป้าดที่ทู
อันทุ่มขายไงอุปุยปีแหม
บางเนี่ย โอ้ป้าได้หมู่หนึงเลยบ่
จ้า ฟ้าน
อืม
เฮ็ดปวก
ป้าดยายน้อมกับบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องลุยน้อมมึง
แม่แน่มันยังน้อมได้เต็มตาละ
ตาเพื่อน
นี่กระปวกด้วยค่ะนี่
เอาฟ้านด้วยน่ะ
คุณอ่ะ
อันนี้เห็ดปวกเห็ดปวก
ฟ้านก็ได้
จ้าอันนี้กระปวกคือ
ตาบเนาะ
เอาพ่วงคือหมาน
กัน
อืม
ตะไคร้เนี่ย
อืม
ได้สอง
ผู้นี้คือ
เฮา
ดอกกับ
ได้ดอกไง
เฮาเหลืออีกดงหนึงเล่นดงนั่นบ่ทันเขา
สี่ห้ากี ลงหนึ่งท่านเขา
เอาอยู่
เอาไปเคลียร์หาอย่างเคลียร์นะ
เขาเจ้าผู้นั้นก็ได้
เฮ็ดพอเขาเจ้าเคลียร์อยู่นี่มักดนมาติ
โอ้ข่อยเคลียร์บ่เป็นดอก เจ้าอันแบบเจ้าใจให้ให้ไป
ป้าดมันยาน้อมคือหมานคักแท้
แม่น้องหมาเนาะหมา
มันแล้วเฮ็ดตำมะปีเนาะจังสี่ได้หลาย
มานมานพี่น้องมือนี่
ปาดโธ่
เฮ็ดเพิงนี่หลายหลายอย่างกันเนาะ
ให้ข่อยจมให้เฮ็ดเพิงนี่
มานมาน
ไปใส่พ่อแต่เฮ็ดเพิ่ง
เมื่อยเลยมือนี่พี่น้องเอ้ย ได้เต็มกระตาหรือบ่มีแนวใส่ก็สิได้เมื่อตัวเฮา หรือจังได
จ้า แม่นตอนแล้วบ่มีแนวใส่เฮาบ่ได้แก้เสียบ่ไหวได้ยุ่งกัด
อืม อืมนี่ เออไม่ได้หลายแต่พี่น้อง
เดินมาตัวเฮ็ด
กระตานี่แม่มาโปดได้เต็มตานี่แม่
แล้วอันนี้มันงามคักแต่ละ
ก็หัวดีกันเลยเนาะ
ยื้อเป็นตะเกียงน้ำแดง
เนาะตะออนซ้อนเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้อง
แดงอีกที
เต็มกระตา
และ เฮ็ดเฮ็ดอันนี้กำลังออกเป็นหมู่เป็นหมู่
นั่งหลายบ่ใส่ได้นะเฮ็ดขอ
เฮ็ดนี่หยัง
นี่
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดพอ
บอกอ่ายายตุนเคลียร์ที่แรกบ่เคลียร์บ่กันเคลียร์ตุนกันบ่เคลียร์บ่เห็น
เขาเจ้าได้หลายหลายเขาเจ้าหาอยู่นี่เต็นดนบนเฮ็ดพอ
อืม